สวัสดีครับผมกล้านะครับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับก็ผมมาแถว ลาดพร้าว71นะฮะวันนี้มาพักผ่อนหย่อนใจ1วันนะครับซึ่ง ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวประมาณ สองทุ่มครึ่ง มันจะมี ฟุตบอลเตะนะครับเป็นทีมชาติไทยจะพบกับ เลบานอนนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะหาที่ดูหน่อยจะได้ อิสระเสรีหน่อยฮะวันนี้ชิวๆ1วัน สองทุ่มครึ่ง เนี่ยหาดูเชียร์ทีมชาติไทยหน่อยแต่วันนี้มีเรื่องราวฟุตบอล มาฝากอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับก็เหมือนเดิมนะฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ฝากกระดิ่งเหมือนเดิมนะครับก็วันนี้นะฮะเดี๋ยวมีหลักๆก็คือเดี๋ยวพูดถึง การประกาศโผรางวัลบัลลงดอร์ซึ่งก็ประกาศมาเรียบร้อยนะครับทั้งรางวัล แนวรุก พวกแก๊งเก่งๆอ่ะอยู่ในแก๊งลุ้นรางวัลบัลลงดอร์เนาะแล้วก็มีรางวัลประตูยอดเยี่ยมเป็นยาชินอวอร์ด แล้วก็มีพวกแก๊งอายุไม่เกิน21ปีโกปาอวอร์ดอะไรเงี้ยผมจำชื่อเต็มๆไม่ค่อยได้เพราะว่าเป็นภาษาฝรั่งเศสเนาะก็จะมีราวๆนี่แหละพอจะได้มาลุ้นกัน3รางวัลก็รางวัลของบัลลงดอร์เนี่ยที่มันน่าเซอร์ไพรส์คือไม่มีชื่อของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับโดเนี่ยเขารับไป5ปีนะ5สมัยนะส่วนเมสซี่เนี่ย7สมัยนะครับมากกว่านิดนึงซึ่งคือผลงานในปีที่ผ่านมาเนี่ยลิโอเนลเมสซี่เขาอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ได้แชมป์ลีกเอิงนะครับแล้วก็มีแชมป์โลกก็เลยดูยิ่งใหญ่หน่อยนะครับส่วนทาง โรนัลโดเนี่ยเขาเล่นกับแมนยูนะครับแล้วก็ย้ายไปเล่นสโมสรในซาอุดิอาระเบียช่วงกลางปีช่วงปีพอดีก็ทำให้ผลงานไม่ค่อยโดดเด่นสุดท้ายเขาก็เลยหลุดจากวงโคจรไปนะครับก็ถือว่าโดเนี่ยสละเรื่องของเกียรติยศ honor ไปเรื่องของเงินมากกว่าแล้วก็โอกาสการลงสนามนะครับก็เลยไปที่นู่นทำให้เรื่องของการลุ้นรางวัลฟุตบอลในยุโรปอะไรเงี้ยคงจะหายไปเยอะแล้วก็โอกาสลุ้นแชมป์โลกของเขาเนี่ยกับทีมชาติโปรตุเกสก็คงจะยากมากเพราะว่าเขากลับมาแข่งขันอีกทีเขาจะอายุเกือบ40แล้วนะก็คงจะเป็นไปได้ยากหน่อยซึ่งวันนี้รางวัลบัลลงดอร์ไม่มีชื่อโดนะครับส่วนยาชินอวอร์ดหรือว่ายาชินสักอย่างจำชื่อไม่ได้ก็คือมาจากเลฟยาชินนั่นแหละซึ่งเป็น ผู้รักษาประตูตำนานของรัสเซียเขานะครับก็ มีรายชื่อน่าสนใจอยู่หลายคนนะครับคนแรกเนี่ยก็เป็น อังเดรโอนาน่าเข้ามาด้วยมี4ผู้เล่นที่มาจากพรีเมียร์ลีกครับก็3คนที่อยู่ก่อนแล้วนะฮะมีทั้ง เอมิเนโนมาติเนสนะครับมีอารอนรัมสเดลแล้วก็แอดเดซอนของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ขณะที่อื่นๆใดๆเนี่ยมันหนักไปทางลีกในอื่นๆมากกว่าเนาะมันชื่อมันหลากหลายมากเพราะว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยก็มีเรื่องของการลงสนามเรื่องของคลีนชีทที่มันก็จะทำให้เกิดความแตกต่างระหว่างกันเนี่ยมันก็เลยมีค่อนข้างหลากหลายหน่อยนะครับปิดท้ายรางวัลโกปาเนี่ยคือกับนักเตะที่อายุไม่เกิน21ปีคนที่มันเข้าข่ายเนี่ยก็จะมีหลายคนซึ่งแน่นอนว่าจูดเบลลิงแฮมมีชื่อนะครับจูดเบลลิงแฮมเนี่ยโดดเด่นกับทีมชาติอังกฤษชุดรองแชมป์เนาะแล้วก็ยังมี เล่นกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยแล้วก็ย้ายไปมาดริดด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าผลงานโดดเด่นมากขณะที่คนอื่นๆก็มีกาบี้ซึ่งเป็นเจ้าของแชมป์ เจ้าของรางวัลนี้เมื่อครั้งก่อนนะครับมีเปรดี้เข้ามามีนักเตะจากลีกสเปนเยอะดาวรุ่งเยอะนะครับแล้วก็มีโอ้ยจำชื่อได้ ไม่เท่าไหร่นะคือว่าแบบมีผู้เล่นจากสเปนมาค่อนข้างเยอะนะครับก็เดี๋ยวดูว่าจะประกาศรางวัลในช่วงสิ้นเดือนหน้าถ้าผมจำไม่ผิดนะไม่น่าเป็นกันยาให้เป็นตุลามากกว่าถ้าเกิดผมจำผิดขออภัยแต่ก็ชื่อออกมาประมาณนี้ซึ่งคนไทยที่มีสิทธิ์เลือกเนี่ยก็เป็นคุณพี่สุดสวยของเราพี่หมวยมาเฟรี่ครับจะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์เลือกเป็นนักข่าวที่มีสิทธิ์เลือกของไทยแล้วก็จะเป็นกัปตันทีมของไทยคือธีราทรเนี่ยก็จะอาจจะได้เลือกหรือว่าเป็นธีรศิลป์แดงดาอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ก็จะมีคนหนึ่งที่มีสิทธิ์ไปลงคะแนนเสียงด้วยในนามสมาคมฟุตบอลของไทยเรานะครับอ่ะเรื่องแรกผ่านไปนะฮะอีกเรื่องนึงครับเป็น เรื่องของความน่าสนใจ ของ การเสริมทัพในลีกต่างแดนล่าสุดอัล อิตติฟาคครับของสโมสรที่เป็นกุนซือคือสตีเวนเจอราร์ดเนี่ยเขา ได้ ผู้เล่นคนใหม่ก็ดึงไปจากพรีเมียร์ลีกเลยคือดึง Demarai Gray ไปเล่นนะครับก็ก่อนหน้านี้ดึงไปหลายคนแล้วนะครับมีเฮนเดอร์สันมั่งฟาบินโยอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ได้มาอีกคนหนึ่งก็คือ Demarai Gray ซึ่งก็ย้ายจากเอ everton ไปมันก็เป็นคำถาม everton นะครับว่าเฮ้ยเมื่อมึงยังมีคนยิงเหรอตอนนี้คือได้เบโต้มาคนนึงแหละแล้วก็ผลงานดูโดดเด่นจากเกมที่ผ่านมาเจมเจอเชฟยูเนาะแต่ก็ถามว่า มันปลอดภัยไหมกับผลงานตอนนี้เนี่ยก็คงลำบากใจแต่ชอนไดหาตัวยิงไม่ค่อยได้ด้วยแถมมาเสียตัวจี๊ดอีกหนึ่งคนนะครับก็งานนี้เนี่ยต้องดูว่า everton จะยวบไหมส่วน Demarai Gray เนี่ยก็คงไปเป้าหมายเรื่องของเงินเป็นหลักโอกาสการลงสนามการสร้างชื่อก็อีกเรื่องนึงครับก็เดี๋ยวดูว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปในเรื่องนี้ทิ้งท้ายอีกหนึ่งเรื่องครับแถมหน่อยนะครับก็จะเป็นเรื่องของเจสซี่ลินการ์ดนะครับคือลินการ์ดเนี่ยเขา ไม่มีทีมเพราะว่าออกจากฟอเรสต์มาแล้วสัญญาก็หมดอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยซึ่งก็เลยมีทีมที่กำลังสนใจอยู่หนึ่งทีมคือเวสต์แฮมซึ่งก็เคยไปร่วมทีมมาแล้วครั้งหนึ่งตอนอยู่กับเวสต์แฮมยุคที่เดวิดมอยส์ทำและเป็นนั้นโดดเด่นมากนะครับโดยลินการ์ดเนี่ยเขาก็ไปซ้อมอยู่หวังว่าจะมีโอกาสกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่มันก็มีอุปสรรคอยู่นิดหน่อยนะครับว่าตอนนี้เนี่ย เขาเนี่ยถ้าเกิดจะมาเนี่ยในนาม free agent เนี่ยตัวลินการ์ดต้องแสดงผลงานหน่อยก็จะมาซ้อมก่อนมาดูว่าเดวิดมอยส์จะเลือกไหมแต่พอมันตั้งดูนับตำแหน่งในทีม เกมรุกของเวสต์แฮมตอนที่เต็มเอียดผู้เล่น playmaker ตำแหน่งของลินการ์ดก็จะเป็นลูคัสปาเกต้าเนาะที่เล่นอยู่แล้วนะครับหนึ่งคนทำให้น่าจะเบียดยากแหละเพราะว่าโดดเด่นเหลือเกินขณะที่อีกหนึ่งคนนะครับตำแหน่งริมเส้นมีไซเบนราม่ามีจอร์จโบเว่น แล้วก็มีตัวสอดไส้มากมายหลายคนเนี่ยโหลินการ์ดเบียดยากมากนะครับแต่ก็เชื่อเหลือเกินว่าถ้าเกิดมอยส์เอามาเล่นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตำแหน่ง อะไรอยู่แล้วเพราะว่าเวสต์แฮมมีหลายถ้วยครับก็ดูครับว่า ลินการ์ดเวอร์ชันที่ไม่เหมือนเดิมเนี่ยเขาจะมาโดดเด่นกับเวสต์แฮมไหมแต่ผมเชื่อว่าน่าจะไม่เหมือนเดิมแล้ว คงเป็นเรื่องยากแถมเป็นแฟน ดีไม่ดีผมว่าแฟนเวสต์แฮมไม่ได้อยากได้ลินการ์ดด้วยซ้ำต้องดูอีกทีว่าเขาจะ กลับมาได้ไหมนะครับส่วนตัวก็เชียร์แหละให้เล่นในทีมใหญ่อยู่จะได้ยังคงกลับมาฟอร์มเก่งนะครับคล้ายๆกับกรีนวูดอะนะครับ ที่ก็หาเริ่มหนึ่งใหม่กับเกตาเฟ่ซึ่งก็มีบรรดาแฟนบอลให้การ ต้อนรับเป็นอย่างดีต้องดูเคสเพราะลินการ์ดเนี่ยกลับมารอบ2เนี่ยจะได้รับการต้อนรับหรือไม่หรือว่าเป็นแค่อะไรคนหนึ่งที่เป็นแฟนก็มองข้ามไปนะครับอ่ะประมาณนี้ครับผมอัดคลิปตอนนี้เนี่ยบอลทีมชาติไทยยังไม่แข่งซึ่งเดี๋ยวยังไงแข่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมาวิเคราะห์ว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอย่างที่บอกไปในคลิปเมื่อวานนี้ว่ามีสิ่งที่น่าสนใจอยู่4อย่างเนี่ยมันน่าสนใจแบบไหนเดี๋ยวมาขยายต่อในคลิปต่อไปก็เหมือนเดิมฮะฝากเลยครับผมสวัสดีครับ